สวัสดีครับวันนี้อยู่กับตากล้องบ้านนอกนะครับ อยู่วัดสายตรี8นะครับ วันนี้งาน ทำบุญ หิต อินปูนทรายนะครับ วัดสายตรี8ครับ อันนี้ทีมงาน6ล้อ ทีมงาน10ล้อครับขน พวกทรายพวกอะไรนะครับ อันนี้จากทีมงานสตึกครับ มาไกลมากครับทีมงานสตึกครับ วันนี้สั่นไปหน่อยครับไม่ได้เอา ไม้กันสั่นมาครับ มีแต่รถสวยๆนะครับ บรรยากาศก็พอดีครับไม่ร้อนไม่อะไรครับเย็นสบายครับ เดี๋ยวเราจะไปแอบดูครับ แต่ข่าวว่าวันนี้น้องนนท์ก็มาครับน้องนุ่นก็มาครับ แต่น้องนุ่นเจอเลยครับ เต้นอยู่หน้างานครับ ใส่เสื้อเหลืองครับ อันนี้ FC ไอแซมเลฮีนะครับ แซมเลฮีครับแล้วนี่เนี่ย สายลิศครับสายลิศครับ แต่เราจะเดินวนกันครับ เคซิบัตไทยแลนด์ เราจะไปให้สุดก่อนครับ เดี๋ยวในสุดครับ จะไปดูทีมงาน รับอะไรครับ สวัสดีครับน้องนนท์ครับสวัสดีครับ วันนี้มาตอนไหนครับ
ตอน ที่ประมาณ8
ออกมาจากบ้านเลยนะ
มาจากบ้าน
ครับ เราจะไปรายการต่อครับ อันนี้ทีมงาน10 ล้อนะครับ ท้องนาเพิ่มทรัพย์ครับ ขนทรายมาครับ อันนี้ทีมงานร่ำไรนะครับ ดูแต่ละคนเหมือนจะไม่สั่งนะครับ เราไม่แอบถ่ายครับเราไม่แอบถ่ายก่อนนะ เราไม่ส่งครับ แอบดูครับเขาทำอะไรกันครับ ไหนนะ ฝากด้วย เขายังไม่รู้ว่าผมไม่แอบถ่ายนะ เขาไม่กัน
เอาดิไอ้ชะตาไม่ชะตากับเป็นลบผมคุยได้ดู
แต่เราจะอ้อมไปข้างหลังนะครับ วันนี้ผมขาดทุนมากครับไปงานแต่งแล้วก็มางาน meeting ต่อนะครับ รองเท้าก็หายครับ ทั้งหายทั้งขาดครับ เลยทิ้งเลย ไปถ่ายรูปงานแต่งสายตี 5ครับ แล้วแวะมางานกฐินต่อ พาคนเมาขึ้นรถ แต่คนเมาเหยียบรองเท้าจนขาดครับ
มันดังบอก จะบอกว่าใคร
อันนี้เราแอบดูนะแอบดู เราแอบดูเขานะครับ
จะได้3-4 คนแล้วยกบล็อกอีกแล้ว
เขาคุยกันอะไรกันครับ ทีมเนี่ย
เอาเขาขยับรถเราเด้ล่ะน่ะ
เอาจากตามมาเหรอ
อ้าว
มาเนี่ยแอบถ่ายแล้วก็ไปลง
มาตอนไหนเนี่ย
<laughs> เขารู้แล้วครับ
เอาไหมเอายังเอายัง ช่างเอาบล็อกยกยัง
โอ้ยยังเฝ้าชิมกันเด้อเห็นมา
ยกครับ
กูเบรกจนพี่เปิ้ลหัวนี่เธอก็แล้วมึงเบิ่งได้เปียง โอ้ยหาว่า
ยกให้หมดยก
หาว่า
เกิดไปใส่ช่าง
งานแต่ง
เกิดอยู่งานแต่ง
ขาดทุน ส่งคนเมาขึ้นรถตู้แต่เหยียบรองเท้าเราขาดเลย ขาดทุนจริงอ่ะ
ใครก็ได้บริจาครองเท้าให้ช่างหน่อยเกิดหายช่างเกิดหาย
ไม่เดี๋ยวเนี่ยเข้าวัดปุ๊บเดี๋ยวผมหาให้เลย เดี๋ยวเอาดาวเทียมตามเครื่องเอาเลย
ประธานลำไรบอกว่า รองเท้าไม่อดครับเดี๋ยวพาเข้าวัดแป๊บหนึ่งครับ เรามาทำบุญแต่เอารองเท้ากับคนอื่นครับ
ได้
ให้หกล้อเบียดไปนู่นเลยไหม
เออบอกเขาไปก่อนก็ได้ตาม
แป๊บนึงครับเดี๋ยวเราไปบอกรถกัน อีตุกๆนะครับ ขนปูนนะครับ สายบุญ มีเตรโดนนะครับ ใครเห็นพี่เปรมบ้าง ใครเห็นพี่เปรม
อ๋อแกไปไหนมันน็อกแล้วมั้ง
ปกติต้องเสียงดังใช่ไหม
ผมคุมไงผมคุมทุกคนไง
คุมงานอ๋อคุมสติ
บ้านผมผมต้องคุมทุกคนไว้ก่อน
<laughs>
วันนี้ยังไม่เมาขาดสติครับ
ไอ้เป๊ะไปขโมยกับแกมา
เอาเลยวะ
ลงทานไปเรื่องหา มีเนื้อทอดไหมลงทาน
ไปเอาเบียร์มาด้วย
ไอ้มันน่าจะบอกให้มึงไปเอาเบียร์มาลังหนึ่งไหน
นี่กับแกล้มครับ
แก
แกมึงให้ไปเอาเบียร์มาลังหนึ่ง
เอาเยอะลังนึง
กับแกล้มอย่างดีครับ
บอกให้ไปเอาเบียร์นั่น ว่าแม่ง
เฮ้ยไม่ได้บอกเราแต่กูบอก
โอ้เราซื้อหมดเป็น 2,000 แล้วใช่ไหม เฮ้ยบอกมันมาได้แต่ว่า
ได้อยู่
มันถือราศีมามันเห็นมึงเห็นมันเดินกลางคืนเลย
กลางคืนเลยดิ
ว่าสงสัยแบบนารีนี่สงสัยไม่พอกัน ไม่พอกันกินเอากลับไปเอามาอีก ไอ้โจ้งเดินกลับบ้านใครมั่วซั่วนะ
ทำอะไรนะทำอะไรนะ สงสัยน่าจะเปรี้ยวนะครับ
อ้าวมันไปอยู่ตรงไหนส่วนไหน
ที่หลังกับมวนใด
แล้วต้องแต่งหน้าก่อนทำการแสดง ไม่เคยเห็นในหาอยู่ไหม
ก็หาทำก็จะแบบ
แต่หามันทำตัวไม่เหมือนเดิมไง
เบรกจิ้มเบรก
มึงก็พูดไปเรื่อย
คุยกันเอง
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
อย่าพูด
ต้องแต่งหน้า
เฮ้ย
เดี๋ยวศพไม่สวย
รับแต่งหน้าศพทุกเทศกาล
รถไอ้รถพ่วงใครมันนั้น
โฆษณาขายสบู่เลยครับ
ที่จอดอยู่หน้าปั๊มไอ้สายสิบอะปั๊มพี่โต้งอะ
ต่อครับตอนนี้หน้าพี่เป็น
รถพ่วงอะก่อนจะถึงปั๊มอะ
นี่เป็นเพดาน
น้ำมันหมดเหรอ
น้ำมันหมดอะ
เลยแหลม
พอแดดบักโจหัว
ให้นั่งงอยงอยอย่างเงี้ย ผมบอกว่าให้จูงเข้าปั๊ม
มันโอ้โหดูว่าไฟอีก
อยู่ใกล้โป้
ขับรถพ่วงก่อนจะถึงปั๊มแล้วครับอีก3 9ครับถึงปั๊มครับน้ำมันหมดก่อนครับรถพ่วงครับ
ไม่ได้ซื้อของ
ดีเลย
ทีมงานนี้ขับโขน
ทิ้งพี่ชายไม่ได้ไงโอ้พูดถึงพี่เจ
อันนี้ทีมงานทำอะไรครับ ถ้าได้เจอกันแล้วก็
ไอ้ที่กูเรียกมึงมาเนี่ยไม่ใช่ว่ามากินเนี่ยเพราะว่ากูดูแล้ว
มีแต่ฮานะครับ มีแต่สนุกไม่เคยมีเรื่องมีอะไรครับ
บล็อกมีอะไรนะ
ทีมงานออกแรงทีมงานออกแรง
กูโทรเรียกมึงมาเนี่ยไม่ใช่อะไร
ทีมงานใช้กำลัง
ออกคนละ500ทุกคนนะครับ
ลงมันมา
งานบุญงานอะไรครับช่วยกันครับไม่เคยเกี่ยงกันครับ
สติอะไรตอนต้องบอก
ตามความมือนะ
อยู่นั่นแหละ จ้างกวางนู่นเต้นอยู่รถเมียนู่น
กระเป๋าอยู่เลยเขาเห็นนักศึกษาหลายแล้วเขาไปเต้นอยู่หน้ารถแห่
แจกตังค์รูซิปด้วย
เออพอพี่ผู้ใดอยู่น้ำหนอกเต้นผู้เดียว
เพราะว่ารถคันนี้น่าจะไม่ถึงวัดหรอกครับ
เอา
ว่าจอดตรงนี้แหละครับ
ว่าอย่างนั้นแล้ว
ไปเราต้องทีหลังเพื่อนไงต้องไปให้เขาไปก่อนเลย
เราต้องไปยิ่งใหญ่
จอดกินเราก่อน
ลุง
เจมเอาแกดีใจเลยลูกน้องกูแต่ละคนอยู่สภาพเดือดกับวัดอยู่
ไอ้บูยก โอ้เยี่ยมเข้ามาเออมึงรู้จักพวกกูหน่อยไป
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วนู่น
เธอ
ไอ้
ที่รัก
ลูกน้องเรียนทำหรือเปล่า ทำไมสู้ผมเหมือนลูกน้องในทำ
ใช่คือเราดิ
สาวเดินมาครับ สาวอะไร
ลูกน้องโทรหาว่า หมายความว่าลังหนึ่งค่ะเป๋ารถ
ไปไหนนะ ไปไหน
4:30ครับ4:30
ซื้ออะไร
ครับ
ซื้อเบียร์ฝากพี่ด้วย
4:30ตอนเย็นนั่นเลยครับ ครับครับผมครับผม ครับครับครับ
เดี๋ยวเราจะขอฝากคลิปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ
ไปเดี๋ยวถอยก่อน
ตากล้องมันเดานะครับช่อง YouTube นะครับ
ถอยก่อนอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วค่อยไปดับ
น้องใหม่ครับ สวัสดีครับ